สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัย รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมรู้ทันภัยไปพร้อมๆกับรู้วิธีสู้กับภัย อยู่กับดิฉันนยาและคุณจีรวรรณเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะเริ่มต้นในช่วงเจ็ดวันอันตรายแล้วคุณยาหลายประชาเอ่อหลายหลายพื้นที่นะคะประชาชนเริ่มที่จะเดินทางไปแล้วนะคะถนนหนทางต่างๆเส้นทางต่างๆที่ออกสู่ต่างจังหวัดตอนนี้ประชาชนนะคะเดินทางกันอย่างหนาแน่นเลย
ค่ะ ค่ะ บนท้องถนนเนี่ยแน่นขนาดไปด้วยรถที่กำลังจะทยอยเดินทางไปในพื้นที่ภาคต่างๆ คนที่ออกจากกรุงเทพมหานครนะคะก็คาดว่าจะมีเยอะแน่นอนเลย
ค่ะ
หลังจากนี้รถในกรุงเทพมหานครคงจะโล่ง แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเราเองจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังนะคะ
ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้เตรียมความพร้อมแล้วในการดูแลรักษาความปลอดภัยการเดินทางของคนในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะไปดูสภาพการจราจรในถนนสายเอเชียกันบ้างนะคะในช่วงอยุธยาค่ะประชาชนนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะคะทำให้ปริมาณรถยนต์บนถนนสายเอเชียเส้นทางหลักขึ้นสู่ภาคเหนือนั้นมีปริมาณรถที่ค่อนข้างหนาแน่นแล้วนะคะเป็นการชะลอตัวในระยะตั้งแต่ต่างระดับบางปะอินเรื่อยมาจนถึงแยกระดับเข้าเมืองอยุธยา
ค่ะ
การจราจรโดยทั่วไปยังคล่องตัวค่ะรถใช้ความเร็วได้ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณทวีนฤทธิ์สิริกุลได้ผนึกกำลังทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องคุมเข้มอำนวยการจราจรดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วก็มีการปล่อยแถวรณรงค์ออกประชาสัมพันธ์วินัยจราจรในช่วงเจ็ดวันอันตรายเพื่อลดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
ค่ะและอย่างที่บอกไปนะคะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองมีหน่วยงานหลายหน่วยงานโดยเฉพาะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภไม่มีวันหยุดนะคะคุณจิรวรรณต้องทำงานตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการดูแลการเดินทางของผู้คนในช่วงปีใหม่แบบนี้วันนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเองก็เลยได้มีการอวยพรอวยพร ล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะสำหรับปีใหม่อวยพรให้กับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยให้เป็นขวัญกำลังใจในการทำงานในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะรวมทั้งผู้บริหารระดับสูงอธิบดีผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ โดยเป็นการมอบนโยบายขับเคลื่อนภารกิจเร่งด่วนของรัฐบาลในระดับพื้นที่ที่จัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่พูดประเด็นหลักใหญ่ใจความก็คือ ขอบคุณและก็ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ข้าราชการของกระทรวงในทุกภาคส่วนให้ช่วยกันทำงานแล้วก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีแห่งรอยยิ้มค่ะ
ค่ะ ส่วนการเตรียมความพร้อมของกระทรวงมหาดไทยนะคะก็มีการเปิดศูนย์อำนวยการนะคะเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณยานะคะก็จะมีการบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะเขาตั้งเป้าที่จะลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้บาดเจ็บและจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยให้ลดลงร้อยละห้าจากปีก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตอนนี้มาบูรณาการรวมไปถึงตามท้องถิ่นต่างๆด้วยนะคะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทชัดกุลดิลกบอกว่าในส่วนของท้องถิ่นก็ให้ทางกำนันและผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
มาร่วมกันนะคะตั้งจุดตรวจสกัดในเส้นทางสายรองเพื่อที่จะตักเตือนผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รวมไปถึงการควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์ในกลุ่มวัยรุ่นและรถทุกชนิดด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ใช้แนวคิดในการก้าวสู่ปีใหม่อย่างปลอดภัยร่วมใจลดอุบัติเหตุนะคะ จะเข้มข้นตั้งแต่ช่วงของเมื่อวานนี้มาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เลื่อยไปจนถึง สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ทางปภ.เองก็จะเชื่อมโยงอำนวยการสั่งการรวมทั้งแก้ไขปัญหาเข้าไปช่วยเหลืออุบัติเหตุทางท้องถนน ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนระดับจังหวัดระดับอำเภอก็ร่วมกันในทุกๆระดับด้วยนะคะ
ค่ะส่วนบรรยากาศการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะที่มีการบูรณาการการทำงานอย่างเข้มงวดเนี่ยคุณเมธินีกิรติกรกิจโสพลก็ได้ไปติดตามบรรยากาศการเปิดศูนย์ไปติดตามรายงานของเธอค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของสปท.โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีการบูรณาการหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ อย่างเต็มกำลัง ภายใต้แนวคิดก้าวสู่ปีใหม่อย่างปลอดภัย ร่วมใจลดอุบัติเหตุ ซึ่งจะมีการปฏิบัติการเข้มข้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม จนถึงวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ท่านคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัย ทางถนน ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงสงกรานต์ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่มอบหมายนโยบาย การปฏิบัติงานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการดำเนินการด้านความปลอดภัยทางถนน โดยกำหนดให้เป็นนโยบายของรัฐบาลและเป็นวาระแห่งชาติ ในการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุจราจร ให้เหลือน้อยที่สุด โดยจะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นในทุกพื้นที่ของประเทศ การขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ให้บรรลุเป้าหมายจะไม่ประสบผลสำเร็จหากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานและภาคีเครือข่าย ซึ่งได้ให้ความร่วมมือและความร่วมกันเป็นกำลังสำคัญ ในการดำเนินการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนนี้ เป็นอย่างดียิ่งมาโดยตลอด สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้กำหนดช่วง เวลาในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันพุธที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้กำหนดมาตรการ แนวทางและเป้าหมายในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อให้ได้จังหวัดเพื่อให้จังหวัดและหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆได้นำไปเป็นแนวทางในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งขอเน้นย้ำให้ผู้ปฏิบัติงานทุกฝ่ายดำเนินการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้จังหวัด เน้นมาตรการควบคุมการใช้ความเร็ว การควบคุมการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วมาขับขี่จักรยาน ขับขี่ยานพาหนะ ในถนนหลวง การรณรงค์สวมหมวกนิรภัย การควบคุมการเกิดอุบัติเหตุ กับรถกระบะที่มีการบรรทุกผู้โดยสารบนกระบะท้าย ข้อสอง ให้รณรงค์ฉลองปีใหม่ด้วยกิจกรรมที่ปลอดจากเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เพื่อลดการเสียชีวิต และการบาดเจ็บจากการเมาแล้วขับ ข้อสาม ให้ใช้มาตรการควบคุมทางสังคมควบคู่กันไปกับการใช้กฎหมาย โดยมอบหมายให้องค์กร องค์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งอาสาสมัครต่างๆ ให้มีจุดตรวจตักเตือนประจำชุมชน หมู่บ้านโดยเน้นการกระทำผิดเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ การดื่มสุราในกลุ่มวัยรุ่นการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในรถทุกชนิด ข้อสี่ให้จังหวัด